ในทุกทุกเช้า คุณตาวิรัต ม่วงพรม จะนำต้นอ้อที่เก็บมาจากหนองน้ำสาธารณะที่ห่างจากหมู่บ้านประมาณเจ็ดกิโลเมตร มาทุบเพื่อให้ภรรยาไปสานเป็นฝาอ้อขายเป็นรายได้หลักของครอบครัว กิจวัตรเช่นนี้พบเห็นได้ในหมู่บ้านหนองยาง ตำบลสงเปือย อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ ต้นอ้อเป็นพืชที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยเฉพาะในที่ชุ่มชื้นหรือมีน้ำขัง ชาวบ้านที่นี่นำมาแปรรูปเป็นงานหัตถกรรมจักสาน เพื่อการใช้ประโยชน์ต่างต่าง เช่น กันฝาบ้าน หรือทำฝ้าเพดาน ด้วยคุณสมบัติพิเศษที่คงทนและกันมอดแมลงได้ ทำให้ผลิตภัณฑ์จากต้นอ้อกลายเป็นเอกลักษณ์ที่สร้างชื่อเสียงให้ชุมชน ชาวบ้านจึงรวมตัวกันเป็นกลุ่มจักสานฝาอ้อ เพื่อนำผลิตภัณฑ์ของสมาชิกมาร่วมกันขายเป็นรายได้เสริมนอกเหนือจากการเกษตรกรรม
มาอยู่สงเปลือยนี่ก็ทำให้นี่มาตลอด ไม่ได้ไปรับจ้างใคร แล้วก็ไม่ได้ไปทำนา ทำให้นี่ตลอดอย่างเดียว ตาก็อยู่ได้อย่างนี้ เป็นเรียกว่าเป็นแหล่งหาทำกินของตา คือว่าพูดง่ายๆว่าเป็นหลักของตาเลยดีกว่า
ปัจจุบันป่าอ้อที่ชาวบ้านเข้าไปตัดเพื่อนำมาสาน
ช่วงนั้นมันสิยาว
อยู่ในเขตของเทศบาลตำบลคำบง
สิยาวเราก็ได้
อำเภอห้วยผึ้ง และกำลังถูกขุดลอกคลองใหม่เพื่อปรับเปลี่ยนให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวตามนโยบายของพื้นที่ ซึ่งชาวบ้านกังวลว่าการเปลี่ยนสภาพของหนองน้ำแห่งนี้จะส่งผลกระทบต่อจำนวนต้นอ้อ และพวกเขาบ่สามารถเข้าไปตัดต้นอ้อได้เหมือนเดิม
เกิดค่าเขามาหลอกอีหลีเราก็สิบ่มีอั่นแนวเฮ็ดเลย เพิ่นก็สิลอกเป็นร่องจั่งซี้ไปซะก่อนแหม
อ๋อจั่งซี้ซะก่อน
จ้ะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเอามาอ้อมเบิดแล้วเดะค่ะทางนั้นอ้อมหนองนี่แหมจ้ะเพิ่นเพิ่นลอกมีผลกระทบก็คืออั่นวัตถุดิบของเราที่เราที่เอาไปอันนี้มันมันสิบ่มีแหมค่ะ
อ้ออ๋อ ครับ
ก็บ่อยากให้เพิ่นลอกดอกอยากให้มันอยู่ธรรมชาติแบบนี้แหมค่ะ
ว่าสิไปเฮ็ดอิหยังกินล่ะ เพราะว่ามันคันเขาเฮ็ดเบิดแล้วนะมันบ่มีที่ไปแล้วบ่มีหม้องทำกินแล้ว ความคิดของเราเนาะอยากให้ เพราะว่าให้หากินอยู่ในหั้นได้ ไปเอาอ้อเนี่ยมาเฮ็ดสานขายได้ตลอด
นี่คือความกังวลของชาวบ้านว่าป่าอ้อจะสูญหายไป เพราะต้นอ้อเป็นแหล่งรายได้หล่อเลี้ยงคนในชุมชนมาอย่างยาวนาน หากมีการเปลี่ยนแปลงใดใด พวกเขาน่าจะได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น และหารือในการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ร่วมกัน นักข่าวพลเมือง สาขาวิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์ รายงาน